เวลาเราพูดถึงภัยแล้ง บางคนก็อาจจะนึกถึงน้ำกินน้ำใช้หรือว่าน้ำเพื่อการเกษตรที่ขาดแคลนใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆส่วนที่น่าห่วงไม่แพ้กันคือน้ำที่โรงพยาบาล จังหวัดกำแพงเพชรตอนนี้เริ่มประสบปัญหาภัยแล้งแล้วนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลวังทองอำเภอเมืองกำแพงเพชร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลต้องเตรียมน้ำสำรองเอาไว้สำหรับล้างเครื่องมือทางการแพทย์และดูแลผู้ป่วยค่ะ
ทุกสัปดาห์รถบรรทุกน้ำขององค์การบริหารส่วนตำบลวังทอง จะนำน้ำจำนวน แปดพัน ลิตร มาเติมใส่แท้งเก็บน้ำของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมอสูง ตำบลวังทอง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร หลังโรงพยาบาลเริ่มขาดแคลนน้ำตั้งแต่เดือนมกราคม ทำให้ต้องประสานขอความช่วยเหลือจัดหาน้ำสำหรับทำความสะอาดเครื่องมือแพทย์
ขอไม่ทัน
และดูแลผู้ป่วยที่เข้ามาใช้บริการ
เรามาแก้ไขปัญหาคือใช้ใช้ฝอเก้าเก้าเดิม แล้วมาเดินระบบท่อให้ใหม่ เพื่อที่อ่ารพสตเนี่ยจะได้ใช้ประโยชน์กับน้ำนี้ซึ่งจากอ่า
อืม
อ่าผู้มารับบริการผู้ป่วยอะไรเงี้ยไม่มีน้ำในการที่ใช้
แล้วเราก็ซ่อมมาเติมในแท้ง
ใช่ครับก็คือเป็นการ ทำหนังสือระหว่างรพสตกับอ่าอบตวังทองว่าให้ผอเนี่ยทำเรื่องไปว่า อ่าหนึ่งเดือน ขอน้ำในจำนวนหนึ่งเดือนตามตามระบบของราชการ
มันไม่ค่อยมีน้ำไงเธอเข้าใจไหมมัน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 
ปัญหาการขาดแคลนน้ำในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ส่วนหนึ่งมาจากปัจจัยสภาพภูมิประเทศ
ไอ้ไอ้เนี่ยผ้าผ้าห่อเซ็ตผ้าห่อเซ็ตผ้าปูไทยเนาะ
ที่เป็นพื้นที่สูง อยู่ฝั่งตะวันตกของจังหวัดกำแพงเพชร
มันก็ต้องใช้มันต้องแบบให้มันสะอาดไป
ระบบชลประทานส่งมาไม่ถึง ทำให้ต้องจัดหาน้ำสะอาดมาสำรองไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งของทุกปี
แต่อันนี้คือของที่นี่
มีงบประมาณตั้งให้รพสตเราตั้งนานเราก็เลยโชคดีเรามีมีถังเก็บน้ำอยู่แล้วแล้วก็เลยทำเรื่องขอน้ำจากอบต ท่านนายกก็มีความกรุณาเนาะก็มอบน้ำเราอาทิตย์ละครั้งก็ถือว่าพอพอจะช่วยประคับประคองได้ระดับหนึ่งเนาะแต่ถ้าเกิดการแก้ปัญหาที่แท้จริงเนาะมันต้องมีระบบน้ำเพราะว่าตอนนี้ประชาชนเนี่ยหมู่หนึ่งเนี่ยเดือดร้อนมากเนาะ
ไม่เฉพาะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
เพราะว่าโควิดเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเนาะซักประวัติ
ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเท่านั้น ชาวบ้านกว่า หกสิบ ครอบครัวในพื้นที่ตำบลวังทอง ก็เริ่มไม่มีน้ำกินน้ำใช้
วันนั้นพี่ไปทำงานที่เขต
ทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลวังทอง เร่งส่งน้ำเข้าช่วยเหลือ สัปดาห์ละ สามแสนสี่พัน ลิตร จนกว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะคลี่คลาย